บ้านโจทย์นี่บ่ป้า
บ้านอาจารย์นี่นี่
นี่บ่แม่นบ้านนะจ๊ะนี่ไฟแดง
บ้านอาจารย์กองหมอลำเก่าตำนานนี่นี่
เที่ยว เนี่ย
ฟ้าสีข้ามเขาอยู่นี่
โอ้ โอ้เนี่ยโอ
แม่น้ ฟ้าสีข้ามไม่รุ่นได้เทือนอยู่ละแวกนี้หมด
ครับผม
เด่นๆกะ
นั่นตอนนี้
ไม่ได้พิสมัยเพชรลมโชย
เนี่ยเขาไปหาคุณอาจารย์
เขาสิผ่านบ่แม่นเขาสิไปธุระเขาสิผ่านนี่อยู่
ครับครับเอา
พิสมัยเพชรลมโชยก็อยู่นี่แม่ยายดวงเดือนดาวจรัสแสงก็อยู่นี่
ครับผมเอาเอา
ดวงตาฟ้าประทานก็อยู่นี่
ไปไปเนาะไป
หนูนาสารคามก็อยู่บ้านโจด
ครับผมไป
ละแวกนี้มีแต่ตัวหมอลำดังๆเลย
ครับผมครับผมเอา
นี่เขาสิผ่านบ้านแม่ยายพิสมัยนี่
ไปบ้านเรา
ฮะ บ้านเราอยู่สังเกตง่ายๆนะมันสิมีถังประปานี่อยู่ฝั่งทางนี้นะ ผมจำบ่ผิดนะ
อ๋อ ใส่แล้วเนาะหอดไปนี่
มันจะมีถังประปาเออนี่ๆๆถังประปานี่
เห็นแล้วครับ
เห็นป่ะ
คุณแม่พิสมัยเพชรลมชุบ
เราเป็นนุ้ยนางเอกเนาะผาแดงนางไอเนาะ
เจ้ โอ้
คักนี่กับผู้ใหญ่ขวัญชัย
ฮอดแล้วครับ คักแน่ ฟังซ้ายฟังขวาบัด ตอนนี้วัดคำหงสา อยู่บ่สละ
ทางไหนวะ
นี่เนาะบ้านคุณแม่พิสมัย
เพชรลมสวย
เพชรลุ่มช่วยครับ
บ่ฮู้ว่าเราอยู่บ่บ่รู้ก็
ฮอดแล้ว เดี๋ยวไปถามเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะอยู่บ่อยู่ก็แล้วบ่อยู่ก็แล้วไปเนาะ
ครับ แต่แต่ แมนไปครับไปหาครับ โอ้ฮอดแล้วครับ มากับป๋า อยู่ไว้อยู่พอ
คือเป็นมิตร
คือเป็นเม็ดเม็ด
เห็นไหม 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 อยู่บ่ บ่เป็นหยังหลาคนมาหาเนาะคนขี่รถไกลบ้านเนาะ
<laughs>
ห่วยก็ให้แม่นึกเป็นหยังเห็นว่ามีเฮียนแหม
อยู่บ่ พิสมัยเพชรลมโชยครับ ฮะ
ใช่เราเป็นศูนย์เรียนรู้ตัว
เด้
เราเราเป็นหม่องถ่ายทอดเรียนหมอลำก็
แม่นบ่โอ้
นี่เห็นไหมเนี่ย หมอลำกาฬสินธุ์เนี่ยนะศูนย์เรียนรู้
อืม โอ้
หมอลำ
ศูนย์เรียนรู้
เห็นแล้วอยู่หลังทั่ว
ศิลปะการแสดงหมอลำทำนองกาฬสินธุ์คุณแม่ครูพิสมัยเพชรลมโชย
ถูกแท้เจ้าไม่มาน้ำข่อย
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเอาเอาเอา ผ่าเล่าจักน้อยครับ
แล้ววันละ
แม่ครับสวัสดีครับผม
งานผู้ไทยโลก
อืม
เดี๋ยวสิไปนอนน้ำพญายหิน
เออมาครับมากับอีพอมัน
เดี๋ยวจะมาแวะเจ้าหรือไปแวะไม่ใช่หยุ่ยยังสิไปนอนพุ่นก็ยังสิลอกไปมือ
อื ม
โอ้สิไปนอนนำแม่หนุ่ย
นั่นน้ำพญายหิน
โอ้นอนนำพ่อใหญ่หวิน
นอนหน้าคู่มันยังไกล
โอ้
ขันมามื้ออื่นเช้ามันสิได้ออกแต่เหลือขวดเขาขบวนแห่เขาเก้าโมงแหม
มันเล็งเจ้าของโพด
อืม
เล็งรถโพด
เป็นไงสุขภาพ
ก็พอไปพอมาเลิกงานเดี๋ยวนี้พ่อก็มานึ่งข้าว
อ๋อ อ๋อ
เลิกอยากเฮ็ดอันนั่นเตี่ย
แม่น
อืม
โอ้
หนึ่งเขา อยู่ดีมีแฮงอยู่
ก็ก็ซ้ำเห็นเนี่ย
<chuckles>
เมียหลานคือพี่กายบ่
บ่
<laughs>
บ่
เออ
เขาเป็นไงเขา
เออ แล้วก็
เข้ากับพอไปพอมา
ตามอายุเนาะแม่เนาะ
เจ็ดสิบแล้ว
อืม
นั่น
อืม
มันก็ธรรมดาแหละคอเข้าคอนี่มันก็ธรรมดาแหละ
แล้วแล้วปีหกแปดนี่แวะแม่ผู้แรก
อายุ
เออเออเออ
อืม
เพราะว่าเพิ่งได้มา
ก็ดี ถือถือถือว่ายังหักแพงอยู่
ครับผม
โอ้ยก็ขี่รถกายเฮือนก็บ่แวะก็ก็เลยอยู่
เออ
สิไปได้เข้ารามซื้อแค้นใหม่สิไปแวะเบิ่งแค้น
<chuckles>
โอ้
ใหม่บักหลามน้อยแต่นอกแต่ก็จังสิคันบ่ค่ำสิไปแวะยายเดือนแล้วก็จังสิออกไปพุ่น
แม่นอยู่ อืม
แต่ว่าแรกก็ไปนอนซื่อๆ
เออ
เนาะ
คันได้แวะเราก็แวะให้มันแล้วมันอยู่
แวะให้มันเบิดปฏิว่าผม
โซนเดียวกัน
เออพี่หนูหน้าบ้านนี่ก่อน
นี่มันจุด
มันโจทย์เห็นบ่เห็นเราอยู่ในบ่
บ่นี่เฮาเฮาเฮาตรงไปตรงไปฮอดฮอดว่างสาน้ำฮอดว่างสาน้ำนี่ก็เลยไปจักหน่อยถามร้านค้าก็ได้คันฮอดสาน้ำเราก็ถามร้านค้ามันสิมีซอย
เมื่อนั้นผมมาหนองมะเขือเขาจะว่ามันบ่ออกบรรโจทย์แม่นอีติหน้ามะเขือ
มันสิแม่นเออแม่น
ใกล้ๆนึงพะนะเขาจะว่าโอ้ยเดี๋ยว
เจ้าตรงไปเลยตรงไปเลยไกลสาน้ำไปมันสิมีร้าน
มาได้แท้ทางมันจะ สารกันอยู่
ครับ
แล้วไปหาไม่อยู่ก่อนล่ะจังสิมาแม่พ่อใหญ่หนูหน้าล่ะแม่ใหญ่เหลืองเนาะ
ค้าแล้วมัน เออ
เอาอยู่ดีมีแห้งนะแม่เด้อปีหกแปด
ครับแม่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โชคดีโชคดีปี
แข็งแรงแข็งแรง
ครับ
คือกันคือกันคือ
จังพ่อ
ครับผม
กัน
ร่วมสู้กันไปที่เก่า
ครับ
นะ
จ้ะ
ครับครับผมไปอีพอเฮา
โชคดี
ผู้หนึ่งคือกันเด้
บ้านขมิ้น
เออ
นี่ก็คักเติบ
บ้านแม่ดวงตาฟ้าประทานนั่นๆแล้วอยู่พอดีเห็นบ่
อ๋อนี่เด้อีแม่
แม่ดวงตาฟ้าประทาน
นี่ก็หมอลำเด้อครับ
โอ้ย
บ่ธรรมดาแม่นบ่ปะ
เจ้าของคอย
อื มดวงตาฟ้าประทานว่าติ
อืม
โอ้มาครับพี่น้อง
ก็ต้องหนาเกี้ยงหนาใส
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังน้อยแม่นี่เนาะกำลัง
กำลังดังไฟอัน
ให้เราลามมาไป
อืมนั่งดังไฟหนึ่งเขา
หนึ่งเข่า
ลามมาไป
โทรหามันมาได้มาหันโทรหาไงกันได้บอกว่าซอยใหญ่หน่อยพ่อ
อืม
พอยีหน่อยมาส้มแค้นมึงมาสั่น
แอนใหม่สิ
<laughs>
เออ
เชิญค่ะ
เห็นมา ครับผม
นี่แหละโอ้ที่ไปหน้าตีนอนอยู่หน้าตีเดี๋ยวนี้
ก็น่า เออ
แม่นลูก
ดูแม่
โอ้บักละ
แค้นอยู่ใส่แค้น
เอาแกนมา
พินอยู่ใส่พิน
อ้าว
แบบง่ายๆแบบใช่ค่ะ
สายขาด
สายขาดคือมาซื้อ
อืมว่าจะไปซื้ออยู่
ว่าจะไปซื้ออยู่
คือบ่ว่าบ่มีเงินคือบ่ว่าจั่งซั่น
โดยมีเงินครับ
<laughs>
บัดนี้ตู้อยู่ไสบัดนี้ตู้
ตู้นั่นมันเสียคนไม่รักเอาค่ะ
บัดนี้สิเฮ็ดจังได๋จังสิได้เรียนได้เรียนเรียนจังได๋บัด
ตู้ก็เสีย
ซื้อไหมใส่เงิน
บ่
รับก่อนครับร้านรับก็ว่ามี
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะซื้อตู้น้อยๆมาให้ดอกตู้
น่าอะไร
ตู้
ตู้ซ่อมอ่ะ
ชาร์จไฟพร้อม
นั่น
บ่บ่บ่มันตู้ซ่อมก็ได้ดอกเป็นตู้ที่เสียบ
เอาตู้
ยู เอส
เสียบ
บี นำก็ได้นะ
ครับ
ใส่จังหวะเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม แม่น
เอามาเอาแก๊สไปเป็นตัว
เดี๋ยวพอพูดนี่หามาให้ดอกน้อยๆบ่พอพันกันก็ได้อยู่ดอก
อ่า อ่า ครับเออแม่นแม่นแม่น
มีอยู่
ครับ
ซุ่มซ้ำดอก
เอามา
อ่ะพี่ยามาเบิ่งแคน
ตาม
มันมีแค่น
เล่าเพียโอ้ฉลามน้อยได้แคน
ผู้ใดซื้อให้ลามก็บอกพ่อน้อยไป
อ่าแค้นแค้นหยังนี่
แก้มเกียบ
เช่นจี
เอาไปเลย
จีไมเนอร์
แนวมัดไปเลยนี่
มันใช้โบกหน่อยครับมันได้ขาด
อืมเช่นจี
มัดไม่ตัวเชี่ยยานั่งนะ
อ๋อเชียยาน่า
กะไปเฮ็ดไม้ใหม่ได้นี่พ่อบัดนี้นี่สิตัดโบกใหม่
อ๋อแค่นจี
น้อยมันใหญ่โพด
แค้นกี
อืม
แค้นกีเขาเอิ้นแพ้ไหนวะ
แค่ไม่ใช่เดือน
แค้นแปด
บ่เจ็ดเครื่องเพิ่นออก
เจ็ดเครื่อง
จ้าเพิ่นออก
เจ็ด
อืม
ไม่ใช่
สองสลึง
แม่นเพิ่นออกไม่ใช่เดือนไปตัดแค่นี่แค่ไม่ใช่เดือน
เอาเมียเดือนก็ใส่เสียงเล่าติ
แม่น
เดี๋ยวอยู่ลำเสียเดี๋ยวมาแค้นตัวนี้
ได้เดียวกันไม่มีได้มาทวนไม่ไม่อยู่นะ
ได้ครับ
อ๋อ
เจ้าคน
เอาเอาเป่าโซ่ให้พ่อ
เป่าเป่าลองมือดู
เอา
เราลองมือโซ่แค้นมึงดู
ผู้ใดนกซะก่อนผู้ใดให้แค้นผู้ใดซื้อแค้นให้ว่าซะก่อน
ฮะ
ผู้สุขุมบาทครับ
นั่นหากินน้ำพระเมตตาอีกแล้ว
ปู่สุขุมมาศเวทีเจ้าอาวาสพระอารามหลวงร้อยเอ็ดก็ว่า
บ่ <laughs> อ่าโอ้ดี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 
ละเอียด เอา
พระอารามหลวง
เอาเรื่องเรื่องกาลเรื่องกาฬสินธุ์เนาะเป่าเป่าสะเป่าเล่ามือใส่กัน
อ่ะลองเบิ่งดูบักละ
เอาตกหนึ่งมันนวล
มาดีครับ
อันตะเล็ดแจ๊ดแจ๊ดตะเล็ดแจ๊ดแจ๊ดเนี่ยเดี๋ยว
ตะเรเอาไรแต่ละคำพ่อบัด
ไล่สารคามแม่บัวบานเครื่อง
อืม สารคามละ
บัวบานเครื่องพ่อใหญ่วี่พ่อใหญ่วี่
พ่อยังวี
เออเออเออเอยเออเอยเออเอยเออเออเอย อยู่ผู้สาวผู้สาวยิ้มใส่เห็นเห็นเสียงแค้นไหม
<laughs> แน่นอนนะ อ่าแน่นอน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 
แน่นอนเดี๋ยวมันเก่งขึ้นหลายเว้ย ฝีมือตัวนี้สมได้แค้นนี่แต่เว้ยโอ้
อ่าพินครับโอ้งามเลย
พอคุณหน่อยอ่ะล่ะหามาให้
อ่าของผู้ใดล่ะเนี่ยของเจ้าเตี่ยเสื้อหลานโอ
นี่ล่ะผู้ให้
ของผู้ห้น่อยเป็นผู้หามาให้
พิน ครับโอ้ยงามงามงามแห้งเดี๋ยวนี้โอ้ป้า
เส้นจักบาทสายสายมัน
สิบบาทสิบห้าบาท
งามแท้
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ครับ
เซ็นละเซ็น
แม่นบอก
โอ้ย
ซื้อเป็นเสียงครับ
ซื้อเป็นเส้นบ่ได้ซื้อเป็นชุดบ่
เป็นเซ็นบอลเป็นเป็นชุดเป็นเป็น
ซื้ออยู่ไสก่อน
บ้านไม่นกเลย
อ
นั่นเราไม่นกือยู่ไสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อครูให้ไปซื้อได้อ
ม อื ม เอา
เอาให้ไปร้อยหนึ่ง
อ่า
ครับ
โอ
ซื้อมา
้ได้แล้วท่านฝึกให้มันชาบ
เล่นฝึก เดี๋ยวเรื่องตู้พ่วงเดี๋ยวจะหาเบิ่งมาให้ดอก
อืมผู้ตัวนี้งามนี่ป่านี่
งามเลย
งาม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 
เล่นไปประกวดได้พุ่นแล้ว
โอ้งามอยู่
กำลังเดี๋ยวนี้ดนตรีเป็นนี่ยังไงแล้วดนตรีที่คีย์บอร์ดก็ยุ้มละติน้ำเขาละติ
แม่นครับ
หนุ่มแล้ว <laughs> จะเอาหมดตัวยัง
มันเสียวสุดแนวติเด่นเลย
อืม
เนี่ยปูคัดสั้นเอาไป
เอาแล้วครับ
โอ
เอาปาก้ว่าดูปูคัดสั้น
โลเคชั่น
เอาปากว่าเอาดู
นี่ก็เลยคุณจัด
เอาพวกนี้พวกตีจังหวะนี่นะ
เออแม่น
ลองลูกตาหน่อยนะสองใบหนึ่งนะ
อืม
โอ้กองท้องที่บ้าน
เออ
เออเออทำทวงมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ท่องที่บ้านเลยล่ะ
สวนนี่ครับ
เอาปากว่าเลย
ตึงโป๊ะโป๊ะตึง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 โป๊ะปะโป๊ะ
<laughs> ปะบ่ว่าบล็อกบล็อกมาเลย
อย่างน้อยแค่นนะเพราะว่าปีนี้จะพาลุยเฮ็ดคลิปแล้ว
อืมโอ้ย
ช่วงปิดเทอม
ฝีมืออยู่ฝีมือ
จะพากินละละแวกนี่แหละหา เอฟ ซี ได้หลายตัวมันถ้าถ้ามันได้ เอฟ ซี อุปถัมภ์เนาะเลยกำลังดังได้พอน้อยลง
อ่าอยู่นี่กะลำเป่าแค้นให้ฟัง
มาละ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
มันต้องย่ำไปน่ะหลามเอาพิณไปนำบัด
อ่าบัดนี้แม่
เอาสองคือคือหมายถึงว่าเวลางานนึงหั่นน่ะหลามโชว์เลยมีความสามารถอีหยังมีดนตรีหยัง
โชว์เลยโชว์เลย
บางที่ล่ำก็ล่ำใส่พิณเนี่ยนะครับเป็นไงนี่ล่ะซ้อมกันจังซี่ล่ะ
อืม อืม
ถ้าติดพิณใส่ล่ำให้มันฉีกแนวออกมานี่เลยตัวนี้ไป
อืม
เออมีกระเป๋าแล้ว
เออ
เดี๋ยวเบิ่งฝีมือกันสิเป็นจะซื้อให้บ่
ครับผม <laughs> เอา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 ได้อยู่แล้วล่ะได้อยู่แล้วล่ะเบิ่ง
เบิ่งก่อน อืม
เราเล่นเนี้ยเราเป่า
เพราะว่าปิดเทอมแล้วจังพาเฮ็ดคลิปได้จังกัน
เอา
ไปเฮา
ครับผมครับปะ
อำลาพาจากคำเสื้อที่ฮอดร้านนกแก้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันไปบ่ไป
ครับผม
จ้า
ครับครับไป
<laughs>